เก็บของเก่ามาอีกแล้วเนี่ย
เป็นเครื่องออกกำลังกาย
น้องชายก็ทำ
อ๋อ
เอ้ยบิดบิดโอ้ยบิดบิด
นี่ว่า
ไหนไหนไหน
นี่ swing
เออสวิงได้ไหม
arm ได้ swinging
โอ้ใช้เหล็ก เหล็กเขาเรียกเหล็กอะไรนะป๋า
อ้อย
ป้องอ้อย ป้องอ้อยตรงนี้ก็จะเป็น
ยอดอ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นของไอ้อุปกรณ์ทางไอ้ฟาร์มไก่ที่เขาโละสต็อก
อันนี้ โอ้โห ดูครับ อันนี้เหล็กป้องอ้อยทั้งหมดเลยนะ แบบนี้ก็เอาไปผลิตให้กับศูนย์เด็กก็ได้เลยเนาะ
ได้คนที่เขาสนใจก็มาผสมได้
เนี่ยก็คือลงทุนไม่เยอะครับเนี่ย ต้องมีเครื่องดัดเครื่องอะไรไหมเนี่ยดัดเป็นโค้งๆเนี่ยเนาะ
น้องชายเขาทำอยู่ที่อำเภอแก่งคอยตลอด
อันนี้จะเป็นสเตอร์กับโซ่
เนี่ยกลับหลัง
เห็นไหม
คน
ทนครับตอนนี้ รับน้ำหนักเสียสันได้
มันไม่สุดไหมเนี่ย
สุด
มันก็กลับได้
อ๋อสุดจากตรงนี้
ไหนไหนลองดูดิลองดิเผื่อพุงมันจะลด
ต้องหมุนให้ได้จังหวะของมัน
มันต้องมีจังหวะ
อ๋อ
มันต้องมีจังหวะของเขาใช่ไหม
ต้องจับตรงนี้ใช่ไหมป๋า
จะ ได้ให้เลือกเลย
ตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้
อันนี้ออกกำลังกายส่วนไหนเนี่ยส่วนเอวขาแล้วก็แขนเนาะ
อ่า
<laughs>
เออว่ะ
เฮ้ยพุงมันจะยุบเลยเนี่ย
เนี่ยมันบิดไปหมดทั้งเอวอะบิดทั้งขา
บิดหมดเลยอ่ะ
ก็ดีนะ
ไขว้กัน
ผลิตขึ้นเองครับ
น้องชายเขาผลิต
อันนี้มันกลับกันเนี่ย
อ๋อ
เออรู้สึกดีอ่ะ
รู้สึกดีไหม
น้องชายเขาก็ชอบผลิต
ใช่ครับ
อ๋อมันไม่ล้มเนาะ
เออ
แล้วลองเคลื่อนย้ายที่มันมีล้ออยู่ข้างหลังเขาทำไงเคลื่อนย้ายยังไง
เคลื่อนย้ายก็กระดกกระลัง
เอามีล้อด้วยป่ะ
กระดก มีล้อมีล้อ
ยกล้อมาข้างหลังเลยพี่
กระดกนี่
ยกล้อเลยไม่ยกมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเห็นไหมอ้าวง่ายครับ
มีล้อด้วย <laughs> ดูดิ
<laughs> ขับได้ขับได้
โอ้
โอ้แน่นอนเลย
โอ้
ว่าชอบตรงนี้แหละ
โอ้แน่นอนอ่ะ ซาร่านั่นทำซาร่าทำอะไรอ่ะ ดูดิ
<laughs>
ตายซาร่า
ความคิด
ให้ตายซาร่า
ของคนเรานะไม่ยากนะไอ้ตัวนี้มันเป็นลูกปืนหรือเปล่า หรือมันเป็น ไอ้ตัวหมุนๆอ่ะมันใส่อะไรข้างในอ่ะ
ก็น่าจะเป็นเขาอ่ะพี่
เป็นลูกปืนเนาะ
ครับ
ลูกปืนแล้วก็โซ่
โอ้ถ้าเล่นจนลูกปืนแตกเนี่ยผมบอกไม่ใช่ธรรมดาเลย
โซ่แล้วก็สเตอร์ครับ โอ้ถ้าลูกปืนแตกเนี่ยเสสันจบเลย เสสันจบเลย
ยอด
ได้เหงื่อไหม
ได้เหงื่อ
ได้เหงื่อ
เออความคิดดีมากครับ
ความคิดใช้ได้เลย เคลื่อนย้ายก็ง่ายครับ
เก็บไว้ที่เดิม
เอาไป ผลิตให้
ให้ลูกให้หลานมาเล่นอยู่บ้านได้นะ
ศูนย์เด็กศูนย์เด็ก
จะเป็นลมแล้วตอนนี้
ต้นทุนต่ำ
ให้ผมลองดูบ้างได้ไหม
ต้นทุนต่ำอันนี้ล้ออะไรไม่รู้เนี่ย
เอาไว้จับ
ไม่เวลาหมุนไปหมุนมาไงเหมือนพวงมาลัยไอ้รถ อะไรนะเขาเรียกรถอะไรนะ โฟกลิฟต์อ่ะ
เฮ้ยดีอ่ะปะทุง
ดีแล้วเนาะ
ดีดีดี
ที่ลงมาถ่ายครับแต่ผมไม่ครับ
โอ้ยตายซาร่ามันสุดยอดมากๆเลย
<laughs>